ตอนนั้นหมอถามคุณพ่อเลยถามตรงๆเลยว่าเอ๊ะคุณพ่อย้ายมาทำโรงพยาบาลทำไมรายได้ก็ไม่ได้มากขึ้นเยอะ
ค่ะ
แล้วตอนเป็นคลินิกเนี่ยเราก็มีรายได้ดีอยู่แล้วทุกอย่างมันก็พร้อมอยู่แล้วถามพ่อว่าเราจะเปิดเป็นโรงพยาบาลเพื่ออะไร
อืม
คุณพ่อเขาก็เล่ามีข้อคิดมากเลยคุณพ่อก็ถามว่า
อืม
ลูกลองคิดดูซิว่าคนไข้เนี่ย มารักษากับเราเนี่ยเราเป็นคลินิกกับเป็นโรงพยาบาลแบบไหนเราช่วยคนได้มากกว่ากัน
ค่ะ อืม
หมอก็ตอบเป็นภาษาเด็กก็ต้องโรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลรักษาคนได้เยอะกว่า
ค่ะ อืม
คุณพ่อก็ถามอีกอันหนึ่งว่าแล้วพนักงานล่ะสมมติว่าพนักงาน5คนกับพนักงาน500คนน่ะ
อืม
คิดว่าแบบไหนเนี่ยจะทำให้เขามีรายได้แล้วเขาสามารถจะไปช่วยเหลือครอบครัวใช่ไหมมีครอบครัวที่ดีมีรายได้หมอก็บอกก็ต้อง500คน
อืม อืม
คุณพ่อบอกนี่แหละคือกำไรจริงๆเนี่ยอันนี้คือกำไรที่แท้จริงคือกำไรที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มองตัวเราคนเดียวไงเราต้องมองรอบๆด้วย
อุ๊ย อืม อืม
ถึงเราจะได้เงินเท่าเดิมแต่คนรอบตัวเราเนี่ย
ค่ะ
คนไข้ได้ประโยชน์มากกว่าใช่ไหมมีคนที่มาทำงานมีงานที่
อืม บุคลากรทีมงานของเรา
ใช่ก็ได้ประโยชน์มากกว่าสุดท้ายหมอเลยเข้าใจเลยว่าคำว่ากำไรที่แท้จริงมันเป็นแบบนี้นี่คือเราต้องทำให้ทุกๆคนเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดรอบตัวเราด้วยไม่ใช่นึกถึงแต่ตัวเราอย่างเดียวณปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยจะเปิดโรงพยาบาลใหม่เชื่อไหมว่าหมอมีเพื่อนคนหนึ่งครับเพื่อนสมัยเด็กเลยเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วก็อยู่ที่บริษัทประกันที่ใหญ่ระดับประเทศหมอก็ไปนั่งคุยกับเขาเขาก็ถามว่า
อืม ค่ะ อืม
เราจะเปิดโรงพยาบาลใหม่เนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้างเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรหมอก็เล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันลงทุนเยอะนะหลักเป็นพันล้านเลย
อืม อืม
เราอยากจะทำดีๆสุดท้ายเพื่อนเขาพูดมาเลยว่ามันไม่คุ้มหรอกแต่สุดท้ายเนี่ยหมอคราวนี้หมอไม่ได้ถามพ่อแล้วเพราะเรามั่นใจแล้วว่าจริงๆกำไรของเรากับกำไรของเขาเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ตอนนี้เป้าหมายของหมอเนี่ยก็คือคนไข้จะมีประโยชน์มากขึ้นเขามาหาเราเนี่ยเขาจะได้ครบวงจรที่สำคัญคือบุคลากรมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆคนก็มีงานทำและตอนนี้ก็เลยจุดมุ่งหมายมันเลยเปลี่ยนไปละจากที่เดิมคลินิกเป็นโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลเราจะเปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลใหม่เราเปลี่ยนเป็น
อืม ค่ะ
Bangmod Aesthetic and Wellness Hospital ถ้าเกิดเราเข้าไปที่คลินิกหรือไปโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับศัลยกรรมใช่ไหม
อา ค่ะ
เราก็จะได้ทำศัลยกรรม
อืม
ถ้าเราไปหาหมอที่เป็น skin เราก็ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังถ้าเราไปหาหมอที่เป็น
อา
anti aging เราก็จะได้ทำพวกปรับฮอร์โมนคำว่าครบวงจรคือคนไข้จะมีประโยชน์สูงสุดเวลาเขาเข้ามาคนหนึ่งเนี่ยเราจะเอาหมอทุกแผนกเนี่ยไปตรวจไปวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้คนเนี้ยควรจะทำอะไรบ้างควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลังบ้าง
อืมควรจะแก้ปัญหาอะไรตรงส่วนไหนก่อนอืม
ใช่ใช่อย่างบางคนเนี่ยผิวหน้าไม่หย่อนคล้อยมากแต่อยากจะดึงหน้าพอเราวิเคราะห์แล้วว่ายังไม่จำเป็นเราก็แนะนำไปทำ
ค่ะ
Ulthera แนะนำ
อาเป็นหัตถการแบบ Botox ฟิลเลอร์หรืออะไรกันไปเออก็คือครบวงจรในนั้นเลย
ไปอย่างอื่นก่อน ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย พอครบวงจรอย่างเงี้ยสุดท้ายคนไข้จะได้ประโยชน์สูงสุด